ดินด้วยมองขึ้นมองลงแบบว่าเฮ้ยมันมหัศจรรย์มากเราบินได้ เฮ้ยผึ้งบินขี่ผึ้งได้ไงวะเนี่ยเหลือเชื่อ เออประมาณนี้ แต่หมอนอย่ายกมากอย่ายกมากเดี๋ยวเห็นอย่ายกมาก นิดหน่อยพอไม่ไม่ต้องยกมากหมอนไม่ต้องยกมาก เอามองมองซ้ายมองขวายิ้มแย้มแจ่มใส มองพื้นดินข้างล่างด้วย เราบินขึ้นมาได้นะตั้งสูงนะ มองพื้นล่างด้วย เอาหมอนลงหน่อยหมอนลงหน่อย เออแค่นี้พอเออ เอาลงอีกหน่อย นางเอกอย่าออกไปมากตกกล้องนางเอก อย่าอย่าอย่าฉีกออกไปมาก อ่ะโยกหน่อยโยกโยก